ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพแดง ดินดี เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินด่าง เขียวทน เขียวนาน ปุ๋ยอินทรีย์ตราสามโพแดง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต โทร 094 256 6969 สารเพิ่มประสิทธิภาพพืช ตราสามโพแดง ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช มีธาตุอาหารสูง แก้ปัญหารากเน่า โคนเน่า แก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเค็ม กระตุ้นการแตกราก พืชเขียวทน ลำต้นแข็งแรง ใช้ผสมแม่ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ดินดี เร่งต้น แตกกอ ใบตั้ง เร่งกิ่งก้าน ดอกใบ เขียวทน ลำต้นแข็งแรง เพิ่มผลผลิต เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน ดินดี ชีวีปลอดภัย ใช้ปุ๋ยสามโพแดง โทร 094 256 6969 โทรสั่งเลย